สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสวนกันชมผักต่างๆที่ Wimol ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้หลายอย่างค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บผักบุ้งไปผัดกันนะคะ วันนี้จะทำเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ
ก่อนจะลงมือทำนะคะ Wimol ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Wimol ด้วยนะคะ
มาเด็ดพริกขี้หนูกันก่อนนะคะ ขี้หนูพันธุ์หอมสุพรรณค่ะ เขามีกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็เผ็ดไม่มากค่ะ เสร็จแล้วมาเก็บผักบุ้งกันนะคะ Wimol ปลูกไว้ในถุงดำค่ะ เป็นการทดลองปลูกค่ะ ปกติแล้วจะปลูกไว้ในแปลงนะคะ ปรากฏว่าก็ได้ผลนะคะ งามดีค่ะเสร็จแล้วเราก็มาล้างน้ำกันนะคะเมื่อได้ผักบุ้งที่สะอาดแล้วนะคะ เราก็มาเด็ดกันค่ะ ผักบุ้งของเราอ่อนมากเลยนะคะ พอเด็ดไปแล้วไม่แข็งเลยค่ะแล้วเราก็มาทำพริกกระเทียมกันค่ะ Wimol จะนำพริกกระเทียมใส่ลงไปในผักบุ้งที่เด็ดเสร็จแล้วนะคะ และใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ Wimol จะใส่น้ำตาล ผงปรุงรส ซอสฝาเหลือง และซอสหอยนางรมค่ะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะ เราถึงจะใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดประมาณแค่ห้านาทีพอนะคะ เราจะได้ผักบุ้งที่กรอบอร่อยค่ะ ผัดนานเกินไปจะทำให้ผักบุ้งเหนียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆผักบุ้งของเราก็ยังมีความสดเขียวอยู่ตลอดเวลานะคะ หน้าตาน่าทานค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ